ผมมีไม้อัดอยู่1ชิ้นครับ มันมาพร้อมกับไม้พาเลทตัวนี้น่าจะเป็นกล่องสินค้าครับ โคตรหนัก ยกไม่ไหวเลยครับ ต้องพลิกมาทีละนิด ผมจะเอามา DIY เป็นของใช้ครับ จะเป็นอะไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ และนี่ก็คือยางรถยนต์ ผมได้มาตอนผมไปเปลี่ยนยาง ไปเปลี่ยนแม็ก ขอซื้อเข้ามาเขาให้มาฟรีเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการเจาะรูครับ ใช้ยางทั้งหมด2เส้น ขนาดเท่ากันนะครับ ยางเส้นนี้ขนาด 195/50 ใช้สว่านเจาะรูให้มันทะลุทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็ขันน็อตล็อก4ตัว เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการตัดไม้อัด หาจุดศูนย์กลางก่อนนะครับ โดยการใช้ตลับเมตร ยิงสกรูยึดไว้ตรงกลาง แล้วก็ใช้ตลับเมตรขีดครับ จากนั้นเราก็จะใช้เลื่อยจิ๊กซอว์ตัดให้มันเป็นวงกลมเหมือนกับยางนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจิ๊กซอว์ก็ไม่ต้องทำวงกลมครับ ทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมทำใช้เองนะครับ ไม่ดราม่านะครับ มีวัสดุอะไรก็ใช้วัสดุอันนั้นครับ จะเป็นไม้ไผ่หรือว่าเป็นเชือกก็ได้ครับ จุดนี้ผมมีไม้อัด ดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆครับ ไม่มีประโยชน์ นี่ผมก็ตัดออกมาแล้วครับ ตัดเสร็จก็เอาไปวางทาบกับยางที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ จากนั้นก็ขัดลบเหลี่ยมลบมุม ขัดเสี้ยนมันออกก่อนครับ แล้วก็ยิงสกรูยึดไว้กับยางแบบนี้เลยครับ ผมจะยิงสกรูไปแค่4ตัวนะครับ 4ตัวก็เพียงพอแล้วครับ สกรูตัวนี้เป็นสกรูหัวจมนะครับ เอาจริงๆไม่ต้องหัวจมก็ได้ครับ เพราะว่าทำใช้เองไม่ต้องซีเรียส เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็นั่งได้แล้วเป็นเก้าอี้ แต่ว่าไม้อัดตัวนี้มันกันน้ำไม่ได้ครับ กันน้ำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ผมจะเอาวอลเปเปอร์มาติดไว้สักหน่อยครับ มันเป็นสติกเกอร์ลายไม้ ตัวนี้เป็นสีไม้โอ๊ก เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปวางไว้กับเพื่อนมัน เวลาขนย้ายก็จับกลิ้งมันไปแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ผมจะไม่ได้ทำสียางนะครับ แล้วเราก็ได้เก้าอี้มานั่งเพิ่มอีกหนึ่งตัว โอ้แจ๋ว